เบียวโคนัน
โคนันพ่อมึงแต่งอย่างนี้เหรอน้อง
ไหนๆก็มาแล้ววันนี้เชลดาวน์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 รู้นะว่าชอบใจ
ไม่ใช่กูไม่ได้ชอบใจน้องพอเถอะนะกูไหว้ล่ะโดนัลอะไรโดนัลอะไร
โดนัล ดัก เทพบุตรหน่อไม้ดอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เทพบุตรหน่อไม้ดองครับ
วันนี้แต่งตัวสวยจังครับ
น้องไม่ใช่สวยครับนะครับนะครับ
เรื่องภาษีนำเข้า 36% นี่ตกลงจะเอายังครับ
กูจะขึ้นภาษี donate พวกมึงนะ กูจะขึ้นภาษี donate พวกมึง
มาช้าแต่ชัดเจน
ถูกกูจะขึ้นภาษี donate พวกมึงอยู่นะ เสียงลุงเบามากค่ะ
เอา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 
มึงเอาอะไรอะน้อง
เอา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 
เป็นนี้อะไรอะ
ไอไร
โดนัลอะไรเหมือนโดนัลอะไร
เซลแมนเขมร
เซลแมนเขมรพวกมึงเถอะโดนัลอะไรเดี๋ยวกูสั่งขึ้นภาษีพวกมึงนะ donate
โดนัลทวม
มึงนั่นแหละโดนัลทวมมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ
แต่งเป็นทุเรียนเป็นทนายความเหรอ
มึงนั่นแหละเฮ้ยทุเรียนทนายความก็ดูน่ารักดีนะน้องดูไบพี่ว่านะทุเรียนที่เป็นทนายความใช่ไหม
คอสโจเกอร์ได้โจ๊กไก่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไม่ลงทุส
มึงไงขอโจ๊กเกอร์ได้โจ๊กไก่สัตว์มึงอะไรขอโจ๊กไก่โดนัลอะไร
โดนัลด์ทรัมป์เพื่อใคร
เอ้ย แม่น่ะโดนัลด์ทรัมป์อ่ะเหมือนไหมจากใจเหมือนไหม
การกลับมาของหนังฟอร์มยักษ์อย่างหลานมิตร
ไม่ใช่หลานมิตรนะครับน้องไม่ใช่หลานมิตรนะครับก็กราบสวัสดีฮัลโหลทุกคนด้วยนะครับเสียงโดดังไปครับ
สีฟันลามขึ้นหัว
เสียงอะไรดังไปวะ ฮะ ไม่ใช่สีฟันลามขึ้นหัวครับเสียงอะไรวะ
ระบบไฟฟ้า single phase คือระบบไฟฟ้ากระแสสลับที่มีรูปแบบคลื่นแรงดันไฟฟ้าเพียงรูปแบบเดียว
เดี๋ยวกูจะขึ้นภาษีไฟฟ้าพวกมึงเดี๋ยวก่อน
ติดเปรี้ยวซะแล้ว
น้องเขามีแต่ชมติดหล่อมึงติดเปรี้ยวพ่อมึงอะมันติดตั้งนานแล้วติดเปรี้ยวอะเราต้องเปรี้ยวติดหล่อซะแล้ว
มึงต้องชี้แจงนะเอว่ามึงเคยดูช่องเทพลีลาของพี่แหว่งกับพี่เติร์ดไหม
กูเคยดูขอบคุณน้องด้อมเด็กหัวหินด้วยนะครับ
กล้องขยายไม่เต็มไม่ทราบว่าจะเว้นที่ไปขุดฝังศพโคตรพ่อโคตรแม่เมืองเหรอเย็ดแม่
น้องกูทำไม่เป็นกล้องมันเต็มอะกูทำไม่เป็น
บอดี้สแลม
ผมอยากเห็นคนไทยทุกคนโดดพร้อมกันโอเคไหม
โดนัลด์ทรัมป์ก็ช่วยเมืองไม่ได้หรอก
ช่วยได้ทั้งนั้นแหละน้องนะครับกราบสวัสดีผู้ชมย้อนหลังด้วยนะครับถ้าอะไรนี้ไม่บินนะครับ
เดี๋ยวนี้ติดหีนาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอดอน
นะครับ นะครับสวัสดีพศกรนะครับสวัสดีปอสุดหล่อนะครับสวัสดีดิมนะครับผม
เลมอนแมนแดนอีสาน
นะฮะ สวัสดีมึงอะไรเลมอนแมนแดนอีสานสวัสดีแพนทอนนะครับสวัสดีสุทธินันท์นะครับ
ทรัมป์หรือทุย
มึงเลย มึงนั่นแหละแต่งทำได้ทุยเฮีย มึงอะเดี๋ยวนั้นทุยไอเด็กเปรต
คุยเอหยอกหยอก ลุงอายุเท่าไรครับมีตัวเล็กหรือยัง
ยังไม่มีตัวเล็กเลยครับ
ดักกูหน่อยให้เม็ดละ20
ไม่ใช่คนละตัวเล็กนะครับนะครับ
ไม่ลงพุง
มึงอะไรไม่ต้องพูดสวัสดีมินเตอร์มินเนสตาร์นะครับสวัสดีกาก้านะครับสวัสดีปอนน่ารักนะครับสวัสดีเดลต้านะครับผมเฮ้ยดีใจอ่ะสวัสดีเมโลเมลอนนะครับสวัสดีน้องเซฟนะครับสวัสดีลูคัสพูดนะครับสวัสดี
เหมือน ลาขึ้นหัวหรอคะ
น้องเดี๋ยวท่านทำดูท่านทำ
เบียวซิมสัน
ไม่ใช่ซิมสันครับ
เต่ามะเฟืองแก่เป็นดีซ่า
ไม่ใช่เต่ามาเฟิร์มเป็นดีซ่านะครับสวัสดีฮานะนะครับ
เอาไหมรถออก
ออกไหมรถออกคืออะไรวะสวัสดีนนทพนันนะครับสวัสดีดิมนะครับสวัสดีเล็กนะจ๊ะ
ทำป่ายได้
ไม่ใช่ทำไปได้นะครับสวัสดีอาร์มนะครับสวัสดีปูเป้นะครับสวัสดีคุณชายทีพี
นามของเขาผู้นี้คือ สุดหล่อหอมไม่ควบ
ไม่ใช่สุดหล่อของมะควกนะครับสวัสดีนิกกี้นะครับสวัสดีภูรินะครับ
เสลดติดหัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมติดหล่อเดียวล่อแม่มอ
ไม่ใช่ครับสวัสดีโจต้านะครับสวัสดีแพนด้าน่ารักสวัสดีบอลนะครับสวัสดีอังเปา
กี่บาทครับลุง
อะไรอะ
กี่บาทอะครับ
อะไรกี่บาท
ตกลงกี่บาทครับ
กี่บาทอะไร
ราคาคุยอะครับ ตกลงกี่บาท ติดคุก ยาสีฟันซอนเค็มแต่ดี ส่วนฮีดีแต่เค็ม จากน้องภูมิ
ครับน้องภูมิอย่าจังไรนะครับ
แหมตั้งแต่มีแฟนนี่ติดหล่อนะ แต่ก็หล่อมาตลอดแล้วนี่ครับ ไม่ต้องยิ้มกูหมายถึงกู
ขอบคุณ100ด้วยนะครับ
เจ๊หงไปไหน
เจ๊ผมกูซอยดากมากแล้ว นะครับสวัสดีเบนเมืองชนนะครับสวัสดีนายนะครับ
ในทางติดแอคฮีอย่างชอบมุงเลยวะเพื่อน ไหนไหนนะยิ้มทีอะเชลดาวน์
บอกอะไรคุณมันเป็นนี้อะไรกันเนี่ย
เมื่อวานผมเกือบโดนแก๊งนักเลงกระทืบโชคดีผมดีโอผมหยุดเวลาเอาดาบพวกมันกินข้าวไปด้วย
อุ้ย โอ้โหดิโอดิโอย่อมาจากอะไรวะ
ไอเอเมืองจะลงไลฟ์ตอนไหนวะกูดูเมืองมานานแล้ว
กูเพิ่งขึ้นนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเข้ามาแล้วต้องทำอะไรก่อนครับเข้ามาแล้วช่วยทำอะไรหน่อย
สังขยาตามิด
มึงอะสักยาตมิตรเข้ามาแล้วช่วยทำอะไรกันก่อน